ก็ถึยังครับมาโหลดชีมีสัญญาโอ้ว่ายืนโหลดอะยูได้เงอนใกลๆกับมีสัญญาณบืแม่นบังในวัดมิสัญญาขุาาดหลวงนากาะไวดีไ่ะดีบามิงได้ <c oughs> สา,านเหยียงานเลยนผู้สมยามไปเบ่อง,องเงอนกันเ้อ บรรยากาศยามแรงโอ้ทางขบานฉันวัรยโมงยามแรงเนี่ยรถเที่ยวเป็นวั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 นซำในเมืองพี่น้องใส่บเบ็ดกบบ่ะค่ะ ยาคูก็เปิดเปิดลำเปิดธรรมะเดียวฝนตกเดียวแดดออกทุกคนตกแล้วก็แดดออก ตกยาแรงมาคนกะห้อยู่หา,หากนนินเป็นวันเดือนวันฝ่าห้องไม่ละท่านผู้ชมตอนนี้แทงน้ำเขากะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว คือสัง่งผ่นเจาะใหม่พอจะใส่เป็นกระจกใส่เป็นแบนต่างระดับตอนแรกเอาเป็นช่องระบายอากาศแต่ว่าทางิ่นสั่งมาว่าบ่เอาระบายอากาศิ่อนอยากได้แบบกระจกต่างระดับขั้นสั่งกะเป็นกระจกปิดเปิดแต่เอาเป็นกระจกสลับแทนพอมันบ่มีผื้ใดจะขึ้นไปเปิดไปดปิดเนาะนาตาง วันนี้เราก็มาทางหลังบ้านนะคะเราไม่เข้าหน้าบ้านทางหลังเป็นประตูใหม่ด้วยท่านผู้ชมจริงๆท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนอยางบอกอยากบอกค่ะท่านผู้ชมเราเป็นไหม่ก็ทาสีสีขาวเอาสีเส่เป็นสีขาวและนี่ก็คือประตูที่เมียวเลือก เบร์มาเบิงบ่งบา้านให้สันี่คือประตูเทเลนีหนะอนจาาาา้านี่ขาใส่ไฟเสยเบาเสยบ่เสยกับบุ้หัวนะสีเทาบ่มีกับแล้วสีนี้แทนตอนนี้ก็ใส่เป็น วจริงๆมันมันต้องมีข้อเตอร์ดนะทุกคนมีข้อเตอร์ตอนบริมีข้อเตอร์มาแล้วก็ไว้ก็แหละไว้จังสื่อมาใส่ก็ใส่รัวกับโบใส่เล็กใส่ได้เนี่ยเอาก็สูงดูได้และนี่ก็คือเลือกเองกับมือเดิ ใน้องโลใส่เครื่องถนอมอุ่นต่อเป็นเม,มีจังเลื ب, อกปิดเปิดประตูขังนี้แทนนะเพราะว่าฝั่งนี้เป็นปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟก็เลยไปเปิดประตูมาตามปลั๊กไฟข้างหลังก็เลยเปิดมาปิด้องน้ำไปจังสีแทนเปิดข้ามมารตรงนี้มีห้องน้ำ เจากระหลืมเก็บของออกเนี่ยแล้วเราเก็บของทำความสะอาดเคาน์เตอร์ของครัวนี่กับชีดิจ้จออันนี้เพิ่มทุกคนชีด้ใส่ได้ใส่บานเคาน์เตอร์อยู่ครับฝั่งนี้น้ำว้ามองนี่เป็นบ่อนใส่ะนะถอน้า ใส่เพิ่มมองในกจะเา้าตู้เย็นยังจะใส่แว่นอยู่ยังไม่ทันแล้วเธอ,<ส>อยังจะเส่แว่นอันนี้กับพอดีเลยจะไปใส่ตั้งนะทุกคนไปใส่เครื่องซักผ้า โอ้ใส่ขอเตอร์อดีดีที่กานอนาจะได้วางของใส่พวกนนี้อันนี้สแเว่นกันมันมีกูคนสวยน ห้องนี้นะ่าจะเป็นออฟฟิศแทนจะสร้างออฟฟิศจะอ่าซีเฮ็ดแล้วแบบสร้างออฟฟิศอยู่สำหรับสตูดิโอแต่หนข้างหนา้าข้างหนาดหรือข้างในก็ตามจะทำเป็นออฟฟิศออฟฟิศเล็กๆแล้วก็ซื้อื่อคอมซื้อยังมีตัดต่อคลิปแล้วก็ตัดต่อเพลงถือสมมติยังเห็นเพลงเห็นทองอัดเสียงน,นี่สิเนาะแล้วหน้าคว่ำขนาดวาบ่ได้นะทุกคน ดนกันเงินฝนงินฝนตันสายเขาคงสั่นน้ำลงแรงจะเก็บน,นะนี่ลองอัดเสียงจริงจมันอัดมาได้เลยจริงๆริงเลยเป็นทองมันจะใส่โอเคกว่าของนี่นะสิได้กว่านี่เพราะว่าห้องนี้มันมีเอ็นเดียวแบบมีหน้นตาต่างแต่เสียงกล้อง อก็ชื่นนี่ค่ะสุมะสม่มไก่มีกระสุ่มงมไก่พอดินยังแจบบกหักเลยทุกคนอแมงเมาบินคุณสร้างกะ น้มันผักผลลก่อนเล่ยสางเห็ดเปียกตั้งต่าช้าเท่าคำจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมใส่กระจกต่างระดับข้างนอก

เนาหารอไหใพือนนะเือนเปนแบบเือน่้เาไปจเือไจะตาเ็ดโอ้ไปไปหาเห็ดนะบึ้กบึ้งเห็ดกันปุ๊างมากเลยได้ลกคนมันมานมันอีเลตะนี่เออปจีปนไปตรงแกงาไปแกินยัง ที่มันเป็นจุดขาวๆเป็นหนอดในทุกคนเดียวเขาจะก็ใส่เขาจะก็สีโป๊ะเนาะโป๊ะแล้วมันเป็นสีเดียวกันห้องน้ำสองอยู่ในห้องนี้หนึ่งอ๋อนี่ในห้องก็เนะแมนอันนี้ห้องเวลาหมู่บ้านเขาหนีเนาะแมนหรือว่ายิ่งเขาจะมาฝากมาเศร้าก็ของแทนยิ่งมาละเลี่ยงของน้ำกับยังสติดอันน่ะ ยังซีดใส่แบนยังใส่แบนอยู่ยังใส่แบนข้างในเลยไม่กลเอาอ๋ออะไ้าวไม่เห็นตยังอยู่คนเดียวบทจำเป็นขนาดนั้นก็นได้ท่านนึ่ก็โอเคเลยนะอืมอจะมาหานหลังตอนนี้ท่านใหญ่เดี๋ยวพออยู่ดีเลยมันก็เลือยอยู่แล้วนี่ก็ไดอ้าวจะน,นี้เห็นนะเห็นแน่ขาเจ้าอันนั้นขาเจ้าเข่าห้องน้ำขาเจ้า ที่ห้องน้ำอยู่เป็นมันจะติดห้องน้ำห้องนอนห้องตัวนี้นะเนี่ยพี่ทันแล้วไมันจะติดโซลารเซลข้งหลังติดโซลาเซลล์ใส่ข้งหลงตอนแรกว่าจะซสื่อนเน้ก่ะเอามังกงตอนแรกว่าจะเสื่อไฟมาติดแสงแต่มันบ่ดจำเป็นก็เราไปใส่เดินแบบว่า เวลาซื้อรถมาครับรถโมเป็นเนาะพอดีเดินขับเตือนเยอะเถอยหน้าถอยหลังไงถึมีทางคือว่าชุนนอกจากว่าลง่มให้หน้าแล้วคอหักตาบีบ้าบีบ้าแล้วขับรถไปที่บ้านอะไรกำแพงไงวะกำแพงนี่นะคอยแอบอะไรเคียน์ขับรถจังเลยอันเบบี้กับเจ้าเนาอกนนี้กำแพงใส่เรียกำแพงมุนนี่จะหัวประชุขขับกำแพง เอเอาตัวนี้่าเล่าเขาจะอจาเล้ันาเขาจะมันแลเขอาอนนี้ก็ต้องรวังสิ่จนี้อะวังลก็ไคำคำมอันนี้ได้เงินไปได้สามสหมื่นเ้าแล้วามเนกจะเอาแบบนี้ยวก็ปีดียวเป็นตัวโอ้หมูขาวห่านชุกเองเลยแหละเป็นมือหนเดินจะน่าชุกเองได้ดิเออขึ้นมากเองก่จะบอว่ามนมีบระโย่น์เช้าเลย เด,ดินหน้าบานกว้างแหงลำบงจบลบงะลำบงสลำบงเขาลงไปจากช่องเดือนพ <c oughs> อดีเข้มเงินไองเอ <c oughs> ิมมาเดินสิลองอ<ห>ีกอันมีโย่ยสองพันขาโหลดขึ้นมาพอดีา <c oughs> ขาโหลดเมื่อได้ลงนี่วันที่ลงวันที่หวกวันที่หกสิแล้วเอียอืมอ 哎，我这小家酿。